ครับ สวัสดี กับการ ไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้เนี่ยอพอดีว่า เจอ คำถามนะครับที่เป็นปัญหามา กับ ผู้ที่ ทำงานทางด้านอินเทอร์เน็ตนะครับ นะทำงานทางด้านเครือข่ายหรือทำงานทางด้านคอมพิวเตอร์เนี่ย นะครับมา ค่อนข้างมากนะครับ ก็คือ เรื่องของ ทำไมเน็ตมันเล่นไม่ได้ นะครับ คำถามแบบนี้เนี่ยมัน ตอบยาก นะครับว่าทำไมมันถึงเล่นไม่ได้มันมีหลายปัจจัยมีหลายอย่างมากนะครับ อย่างหนึ่งก็คือว่า หลายๆท่านเนี่ยไม่เข้าใจ นะครับความแตกต่างระหว่างระบบอินเทอร์เน็ต กับระบบเครือข่าย นะครับถ้าเราพูดถึงระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ย หลายคนจะมองว่า ก็ฉันติดต่ออินเทอร์เน็ตฉันก็ควรจะต้องเล่นได้ นะครับ ฉันเห็นฉันต่อ Wi-Fi เข้าที่บ้านฉันก็เล่นเน็ตได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยผม อธิบายอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเปรียบเทียบ อินเทอร์เน็ต นะถ้าเปรียบเทียบอินเทอร์เน็ต ผมขอเปรียบเทียบอินเทอร์เน็ตให้เป็น สินค้า นะครับ ผมขอเปรียบเทียบตัวอินเทอร์เน็ตให้เป็นสินค้า แล้ว network นะ network หรือระบบเครือข่ายเนี่ย ผมขอเปรียบเทียบให้เป็นถนน นะครับผมขอเปรียบเทียบให้เป็นถนน อุปกรณ์ในการใช้อินเทอร์เน็ตทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ก็ดี โทรศัพท์ก็ดีแท็บเล็ตก็ดีนะครับหรือปัจจุบันนะ ปรินเตอร์ทีวี อะไรก็ตามแต่ครับที่ต่ออินเทอร์เน็ตได้ เราเรียกว่า device นะครับหรืออุปกรณ์เนี่ยตัวนั้นน่ะขอเปรียบเทียบให้เป็นบ้าน นะครับ บ้านเราเนี่ยหรืออุปกรณ์เนี่ยต้องการ สินค้า เข้ามาในบ้าน นะครับอย่างเช่นโทรศัพท์ผม นะโทรศัพท์ผมเนี่ยตอนเนี้ย เป็นบ้านหนึ่งหลังบ้านเนี่ยต้องการจะเอาสินค้าเข้ามาในบ้าน นะครับพอต้องการจะเอาสินค้าเข้ามาในบ้านจะทำยังไงครับสินค้าตอนนี้อยู่ข้างนอกบ้าน สินค้าอยู่นอกบ้านปุ๊บก็จะต้องลำเลียงมาทางถนน นะครับลำเลียงมาทางถนน ทีนี้ ลองจินตนาการตามนะครับ ถ้าสมมุติเกิดเป็น โทรศัพท์มือถือเปิด สี่จี นะครับถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือเปิด สี่จี ไอ้เจ้าอินเทอร์เน็ตหรือข้อมูลเนี่ยตอนเนี้ยมันอยู่ที่เครือข่ายโทรศัพท์มือถือเลย นะครับมันลอยอยู่บนอากาศครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิด สี่จี เราเชื่อมต่อถนนเข้าไปที่สัญญาณเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ของก็จะถูกลำเลียงมาทางถนนนั้นน่ะตรงมาสู่บ้านเราเลย โดยที่ไม่ต้องผ่านอะไรอีกแล้ว นะครับในทางเทคนิคจริงๆเนี่ยผ่านมาอีกเยอะแยะตะแปะเลยนะครับแต่ว่าอย่าไปสนใจมันเลยขอให้เข้าใจง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ต่อมาถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตบ้านล่ะ นะอินเทอร์เน็ตบ้านหรือที่ผ่าน Wi-Fi ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ให้จำลองว่า ตัว สินค้าของเราเนี่ยไปฝากอยู่ที่ ที โอ ที Cat True นะ Tree Broadband อะไรพวกนี้นะครับผู้ให้บริการเนี่ย นะ ไปฝากอยู่ตรงนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต่อโทรศัพท์เข้าไปที่ตัว อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ตัวเนี้ยก็คือจริงๆคือถนนนั่นแหละนะแต่ว่าไอ้อุปกรณ์ตัวเนี้ย อขอจำลองเพิ่มไปนิดนึงว่าเป็นศูนย์กระจายสินค้า นั่นหมายความว่าสินค้าเวลาเข้ามาถึงตัว ก่อนที่จะเข้าถนนบ้านเราเนี่ย จะต้องมีตัวกระจายสินค้าหรือตัวจัดการก่อน ทีนี้ ไอ้ Wi-Fi เนี่ยมันเชื่อมต่อได้หลายบ้านก็คือหลาย device หลายเครือข่าย นะเหมือนผมเหมือนผมเนี่ย ผมกลับมาถึงบ้านปุ๊บ โทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะครับแท็บเล็ตหนึ่งเครื่อง โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องขึ้นไปบนบ้านเปิดคอมพิวเตอร์ นะคนหนึ่งอย่างน้อยสี่ละ นะครับอย่างต่ำๆไม่มีอะไรเลยเนี่ยโทรศัพท์มีแล้ว นะครับหรือถ้าคนทำงานด้วยก็โน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่อง สองเครื่องเข้าไปละ นะฮะ ทีนี้ พอมันไม่มีศูนย์กระจายสินค้าเนี่ยมันก็ทำงานไม่ได้ นะเพราะถนนทุกสายก็จะต้องวิ่งตรงไปที่ไอ้ศูนย์กระจายสินค้าหรืออุปกรณ์ จ่ายสัญญาณที่ว่าเนี่ยนะครับผ่านทางอะไรก็ได้ครับผ่านทางสายหรือผ่านทาง Wi-Fi ทั้งหมดถือว่าเป็นถนนทั้งหมดเลย นะครับทั้งหมดถือว่าเป็นถนนทั้งหมดเลย ทีนี้ถ้าสมมติเกิดเข้าใจอย่างนี้ได้นะครับ มี Wi-Fi ไม่ได้หมายความว่ามีสินค้าหรือไม่ได้หมายความว่ามีอินเทอร์เน็ตนั่นเอง มี Wi-Fi คือการมี ถนน ที่ตัดตรงมายังเครื่องของท่าน นะครับหรือบ้านของท่าน จะมีสินค้าหรือไม่เนี่ย ก็อีกเรื่องหนึ่ง จริงไหมฮะ นะโอเค ตรงเนี้ยมันง่ายๆครับมันเป็นแค่จุดเดียวเพราะว่าเป็นบ้านของเรา เราไม่มีการต่อพ่วงไปไหนยังไงเลยนะครับ มาถึงจุดนี้ผมขอสรุปตรงนี้ก่อน นะครับก่อนที่จะ เข้าไปลงลึกถึงการจัดการนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับถ้าเข้าใจตรงนี้แล้ว มี Wi-Fi แรงๆนะลงทุนเครือข่ายสูงๆซื้อระบบแพงๆเข้ามาติดตั้งในองค์กร ไม่ได้หมายความว่าอินเทอร์เน็ต จะแรง อินเทอร์เน็ตจะไว นะครับ ถูกไหมฮะ เราตัดถนนสี่เลนเลย เราตัดถนนสี่เลนเลยหกเลนเลยแปดเลนเลยมีบ้านไอ้โรงเรียนไหนหรือหน่วยงานไหนมีงบประมาณเนี่ยตัดถนนแปดเลนเลยเข้าไปยังบ้านของแต่ละคน นะครับเครือข่ายระดับเทพเลยนะครับ แต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มี ก็เท่ากับไม่มีสินค้าครับคุณร้องขอสินค้าให้ตายแต่มันไม่มีสินค้าป้อนเข้ามา คุณจะเล่นเน็ตได้ไหม มันก็เล่นไม่ได้ฮะ เอาใหม่ สมมุติว่า อินเทอร์เน็ตสินค้าซื้อมาแพงเลยนะครับซื้อมาเยอะเลยกักตุนไว้เพียบเลยครับเช่าอินเทอร์เน็ตมา สามร้อยเมก ให้ในองค์กรนะครับเช่าอินเทอร์เน็ตมาสามร้อยเมกให้ในองค์กร แต่ ถนน มีอยู่เส้นเดียวครับ นะพูดง่ายๆก็คือมีตัวเราเตอร์หนึ่งตัว องค์กรนั้นเผอิญว่า เป็นหมู่บ้านใหญ่หน่อยครับมีบ้านอยู่ร้อยหลัง เราเตอร์หนึ่งตัวเล็กๆมันจะแจกจ่าย หรือบริหารจัดการไอ้ตัว สินค้าของเราเนี่ยได้พอไหม มันไม่พอนะครับมันเป็นไปไม่ได้เลย ศูนย์กระจายสินค้าทำงานหนักมากครับมัน hang มัน error ครับ ถูกไหม เราลองคิดดูครับให้เราเป็นคนคอยจัดการ นะ มีบ้านรออยู่ร้อยหลังมีสินค้ารอรออยู่เพียบเลยข้างหลังบ้านก็ขอข้อมูลเข้ามาขอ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  เราก็พยายาม ให้แหละแต่มันให้ไม่ทันครับ พอมันให้ไม่ทันมันก็ error นะครับมันเน็ตมันก็ช้ามันก็อืดอะไรก็ว่าไป นะเพราะฉะนั้นสองตัวเนี้ยจะต้องทำให้ balance กันครับก็คือทำให้มันสัมพันธ์กัน คุณมีสินค้าเยอะ คุณก็ควรจะต้องมีถนนที่มัน สะดวกสบายนิดนึง นะรถก็วิ่งกันสะดวก นะครับรถของบ้านแต่ละหลังเนี่ยที่จะมาขนส่งสินค้าเนี่ยมันก็วิ่งกันคล่องเลย ถูกไหมฮะ โอเค ทีนี้ พอเริ่มเข้าใจเป็นเราๆแล้วเนาะว่าการมีอินเทอร์เน็ต แรงๆ ก็จำเป็นจะต้องมีเครือข่ายดีๆถ้าบ้านคุณมีหลายหลัง พอนึกออกเนาะ นะถ้าเมื่อเกิดบ้านคุณมีหลายหลังเนี่ยถนนก็ต้อง ใหญ่อะต้องเยอะอะรถพอรถมันก็วิ่งเยอะถูกไหมบ้านก็มีหลายหลังอะนะฮะ โอเค แต่แค่นี้ยังไม่จบครับการจัดการอินเทอร์เน็ตใน องค์กรขนาดใหญ่ยิ่งมีขนาดใหญ่เท่าไหร่ครับลองนึกถึงว่าบ้านเนี่ยมันมี มันมี จำนวนบ้านเยอะแยะมากมายเลยครับอลองนึกถึง ลองนึกถึง โรงเรียนแล้วกันนะครับผมทำงานอยู่โรงเรียนเนี่ย โรงเรียนครับมี บุคลากร เอาเฉพาะครูแล้วกันเนาะ สมมุติเกิดมีครูเนี่ยโรงเรียนผมมีครูประมาณร้อยคน แต่ละคนมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องอย่างน้อยที่สุด นะครับโทรศัพท์ทุกคนต้องการออนไลน์อินเทอร์เน็ต ถูกไหม หนึ่งร้อยคนก็มีบ้านหนึ่งร้อยหลังละเป็นอย่างน้อยๆนะครับ หนึ่งห้องเนี่ยหรือหนึ่งคนเนี่ย นะมี โน้ตบุ๊ก นะครับมีโน้ตบุ๊กตีว่าตีว่าครึ่งเดียวแล้วกันอ่ะห้าสิบคน นะครับ แต่ละห้อง ทำงานนะแต่ละห้อง มีคอมพิวเตอร์อีกห้องละสองเครื่อง ตีว่าในห้องทำงานเนี่ยมีอยู่สัก ยี่สิบห้องก็มีอีกสี่สิบเครื่อง ปาเข้าไปเกือบสองร้อยแล้วฮะ นี่เฉพาะครูนะ ปาเข้าไปเกือบสองร้อย user ละเกือบสองร้อยหลังเข้าไปแล้วครับบ้านที่ที่รอที่จะขนส่งสินค้าเนี่ยครับ ทีนี้ ถ้าพูดถึงเด็กด้วย เด็กมีประมาณ สองพัน ครับ แต่เชื่อว่ามันคงไม่ได้เปิดพร้อมๆกัน สองพัน หรอกนะครับ เด็กที่เรียนเด็กที่อะไรก็เขาก็ทำหน้าที่ของเขาไป นะ เพราะฉะนั้น บ้านเนี่ยมีเป็น เป็นหลักพันนะครับที่พร้อมที่จะรอดึง